สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ วันนี้มันมาแนะนำรถเก๋ง Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ เครื่อง idsi นะคะทุกท่าน ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะคะทุกท่าน สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ ภาษีปี หกห้า นะคะ พร้อมโอนกันเลยนะคะ ภายนอกก็สวยภายในก็ดูดีนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน สวยสะอาดน่าใช้งานมากๆค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ พร้อมใช้จริงๆค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะค่ะ เกียร์ก็เข้านิ่มๆง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ ไม่ต้องรอไม่มีสะดุดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าต้องการจะจัดแนนก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เจ้าของรับเงื่อนไขได้ทุกกรณีนะคะทุกท่าน ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ แอร์ก็ยังหนาวๆเลยค่ะ สีสวยเต็มคันไม่มีตำหนินะคะ ไมล์ก็ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ เพียงแสนกว่าๆเท่านั้นนะคะ มีรีโมทนะคะ กุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เน้นย้ำว่าราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถยนต์คันนี้เจ้าของบอกว่าเน้นโทรเท่านั้นนะคะ สนใจดูรถทดลองขับติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามกรณีเงินสดเงินผ่อนยังไงนะคะ ก็สามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้งานนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานก็อย่าลืมติดต่อไปนะคะ ไปสอบถามข้อมูลกันดูนะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ ไปพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ